รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
มิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั้นคือเธอในโปรเจกต์ 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star นะครับซึ่งคอนเซ็ปต์ของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับอบอุ่นมากๆเพราะว่าเป็นบ้านครับบ้านหลังใหญ่ของเรา The Star แล้วก็ในบ้านเนี่ยจะแบ่งเป็นห้องต่างๆทั้งหมด 6 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องนะครับก็จะมีเหล่า The Star มาช่วยกันสร้างบ้านนะแห่งความรักแห่งความผูกพัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับชายฉกรรจ์ทั้ง 8 ท่านรวมผมด้วย ได้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้มาเจอพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์รวมกันทั้ง 10 รุ่นเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
วุ่นวายมากครับวุ่นวายมากครับ
ครับเป็นคำตอบที่ประทับใจมาก
คนแก่ไง
รุ่นเก่ารุ่นแก่สำหรับน้องใหม่สองคนไม่ว่าน้องใหม่สองคนเนี่ย
ดีใจครับดีใจมีทั้งรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับก็ได้มาเจอ
คนที่ไม่ชื่นชอบมีทั้งรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบและอะไร
และชื่นชอบอยู่แล้วมาก
ผมก็ตื่นเต้นครับไม่เคยถ่าย MV อะไรอย่างนี้กับพี่ๆเยอะๆขนาดนี้ก็เก่งๆนิดหน่อยครับแต่ก็จะพยายามไม่เป็นตัวถ่วงของรุ่นพี่ครับ
เป็นคนถ่อมตัว
เธอมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
กิจกรรมของห้องสีม่วงก็คือเป็นเราเป็นผู้หญิงสายแฟชั่น
ห้องสมมตินี่คือห้องแต่งตัวเหรอหรือว่า
ใช่
สวยสวยรักงาม
ไม่ใช่แต่งตัวนี่มีขัดเช็ดกระจกด้วย คืออะไรยังไง
แต่ห้องอื่นเนี่ยเขาจะแบบว่าแบกพวก หมอนชุดเครื่องนอนแต่ของเราเนี่ยคือเตรียมตัวจะไปเที่ยว จากชุดเนี่ยก็คือเตรียมตัวจะไปเที่ยวไงเป็นห้องของแฟชั่น
รู้ว่ายังเหมือนเดิมไม่เคยลดไปความห่วงใย มีให้มากมายเรื่อยมา
ค่ะก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่หน้าห้องครัวหรือว่า kitchen นะคะ
บรรยากาศครับพี่อาทำอะไรวันนี้
สำหรับผมนะฮะ
เป็นกล้ามโชว์อย่างเดียวเลย
เป็นกล้ามโชว์ฮะ จะชุดมีเสื้อกงเสื้อกล้ามทำงานผู้ชายแมนๆอย่างเรา
ผมว่าไม่ค่อยใช้สมองในการทำงานเท่าไหร่ใช้แรงงานส่วนใหญ่
การก็ใช้สะบัดใช้มือ
ไม่นี่เขามีโชว์นะเขามีโชว์
ยุทธนาเขาจะเป็นตัวป่วน
เจาะสกุลเลยฮะจริงๆไม่เจาะเป็นแบบว่าเป็นการแสดงนะฮะอันนี้เจาะจริงฮะคุณหมดแล้วฮะ
เขาบอกว่าเวลาทำการแสดงอย่าทำการแสดงให้รู้สึกจริงๆ
แล้วก็จ่ายตังค์เขาคืนจริงๆ
ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แค่ประมาณ 4-5 หมื่นเอง
ขอให้คำสัญญาไม่ทอดทิ้งกันไม่ว่า นานแสนนานฉันจะเหมือนเดิม
ตอนนี้ครับกันอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งแบบว่าผู้หญิงเยอะมากเป็นสีชมพูที่นี่คือสถานที่อะไรเอ่ย
ห้องนอน
ห้องนอนสีชมพูครับ
อเมนี่คือเป็นรุ่นน้องอยู่คนในกลุ่มรุ่นพี่ตื่นเต้นไหมเวลาถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยครับ
จริงเหรอ เป็นคำตอบแบบว่าตอบออกสื่อขอแบบไม่ออกสื่อรู้สึกไงกับรุ่นพี่แต่ละตัวคนแต่ละคน รู้สึกไงกับรุ่นพี่แต่ละคนบ้าง
ก็จริงจริงๆครับพี่ๆทุกคนน่ารักจริงครับผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนร่วมครับผมของแบบเวทีเดอะสตาร์นะครับผมที่เหมือนที่เป็นเหมือนเวทีที่แบบว่าเราเปิดมาเรามีแต่ครอบครัวครับผมมีแต่ความรักให้กันครับ
ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าวันที่ร้ายหรือดี
ตอนนี้ครับผมอยู่กับหนุ่มๆบ้านส้มครับ
บ้านส้มเนี่ยเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นห้องดีเจเปิดแผ่นเสียงกันสครัชแผ่น
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มี
เพราะว่าในระหว่างที่คนอื่นเขาตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าทำไมถึงมาช้า
พี่
ทำอะไร
ลิศเรียนหนังสืออยู่
เรียนหนังสือที่ไหน
ขอนแก่นบินมาเลยเนี่ย
อ๋อบินมา
บินมา
แล้วเป็นหมอแล้วเนี่ย
ใช่เป็นหมอไง
หมอนะฮะ
หมอลำหรือเปล่า
หมอลำเปล่า เดี๋ยวหน่อยสักหน่อยดิม พี่เกียรติดิมเป็นหมอโดมเป็นหมอให้เกียรติหมอด้วยคือต้องให้เกียรติเขา
พี่ปากที่แตก
รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
ตอนนี้ครับผมอยู่กับเดอะสตาร์อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคล
ยังไม่แก่ขนาดนั้น
เราเล่นครับผมเมื่อกี้ตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอนะฮะเห็นว่ากั้งเนี่ยจะมีต้นแบบก็คือทำตามพี่นิกแต่เมื่อกี้มีท่าหนึ่งทำไมไม่ทำตาม
ไม่ทำตามอ่ะ
คืออยากให้พี่เขาโชว์พี่เขาทำได้อยากให้โชว์ความสามารถ
ครับ
เมื่อกี้เห็นแต่คนแต่งตัวแตกต่างกันมากอย่างพี่ฮานี่แต่งตัวเป็นอะไรพี่
มา
เป็นช่างแอร์ครับพี่เขาจะต้องมาถามตลอดนะ
ว่ายังไง
พี่จะถามตลอดเฮ้ยเอากรรไกรมาทำไม
อันนี้ไม่ใช่ไก่นี่ไม่ใช่ไก่รู้แล้วอันนี้เอามาทำไมอันนี้มาทำไม
ทำไมครับ
เอามาเป่ายิงฉุบไงออกคอร์สออกคอร์สนะ
ครับ มากล้องทางนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาถามถึงรุ่นใหญ่กันเลยดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาถ่ายMV ในวันนี้
ดีใจที่เห็นคนนี้มีฝันทางด้านการร้องเพลงครับได้มารวมกันในวันนี้แล้วก็ 10 ปีที่ผ่านมา เดอะสตาร์สร้างสรรค์ศิลปินคุณภาพนะครับทั้งร้องเต้นพิธีกรดารากันเยอะเลยมอบความสุขให้กับทุกคนมาครบ 10 ปีก็ ดีใจครับดีใจแล้ววันนี้ก็รู้สึกแก่ยังไงไม่รู้
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป
คุณผู้ชมครับบรรยากาศด้านหลังของแคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายฉากที่ทุกคนนะฮะเราเดอะสตาร์มาร้องเพลงร่วมกัน ซึ่งตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากครับทั้งหมดรวมผมด้วยเนี่ย50 คนแต่เดี๋ยวเราจะกำลังจะถ่ายกันแล้วครับผมไปเข้าฉากด้วยไปก่อนนะฮะเราดูครับผม
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอ รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
บ้านเดอะสตาร์ของเรานะครับมีแต่ความอบอุ่นความรักความผูกพันนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนรุ่นบางคนรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 ไปจนถึงรุ่น 10 นะครับแต่ว่าเวลาเราเจอกันแล้วนะครับความเป็นครอบครัวแล้วยังคงอยู่เหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์นะครับ 10 Years of Love ก็ออกมาจากใจของพวกเราเดอะสตาร์ทุกคนครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับกับ MV เพลงรักของฉันนั้นคือเธอนะครับผมวันที่ 24 เมษายนนี้นะครับผมแล้วเรามาเจอกันกับความรู้สึกดีๆที่เรามอบให้กันตลอดมาครับ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
และอีกหนึ่งความน่าสนใจในการมารวมตัวกันของ 50 ศิลปินเดอะสตาร์เพื่อเฉลิมฉลอง 10 ปีเต็มเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว นั่นคือ 10 Years of Love The Star in Concert คอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ที่ 10 ปีมีหน แน่นอนว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้รับประกันความสนุกครบรสครบเครื่อง ทั้งโชว์ร้องเล่นเต้นมันฮาหยอดกระปุกไว้รอซื้อบัตรกันได้เลย จะเปิดแสดงปลายเดือนมิถุนายนนี้ห้ามพลาดนะครับ